เอาพี่เจ๊เทหน่อยเอาป้ากินได้ป่ะป้าอ่ะคั่วเลย
จะหัว
คั่วเลย
ยิ่งใหญ่
ไม่เนอะ
นะ
เปิดเปิดเปิดปรุงน้ำยำอยู่
ผมกล้ากินครั้งสองไร่สอน มันแบบ โอ้มันจี๊ดจ๊าดเกิน
เปิดปรุงยำอยู่เปิดปรุงยำอยู่
โอ้ โอ้โห
เปิดปรุงยำอยู่
เมื่อได้กินอ่ะ
เอาได้ผมมาได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ เอาปนแล้วปนแล้วปนแล้วปนเลยปนเลยปนเลย แล้วยำไง
อะไร
ไอ้หยองเลย
เอาแล้วแล้วแล้ว
สบายสบายเราไปพี่น้องกัน น่าเอ้ยเสียดาย
เสียดายลูกพี่
นี่มันซอยแซเก่ง
หอมได้หอมได้หอม
แก้มไหม
มาว่ะ
มามาล้อล้อ
เอาป้าไปเลยไปเลยเอาเอาถ้วยมา
ยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้ว
เอาเอาไม่ต้องถาม
บ่เลี้ยงน้ำใจ
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
บ่เลี้ยงน้ำใจ
ไอ้พี่เกี่ยวว่าจับจับจับหรอ จับจับหรอ
ครับผม
ยกนิ้วกำยกนิ้วกำโอ้ นี่เอ๊ะ
บอกนี่นี่ผมบอกมันจะเกินหนักนะ พักจะหนักเกิน
ได้ได้ได้ครับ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 
เฮียน้ำเฮียยังพร้อมยัง
ของพ่อนี่ซอยเอากันนี่มา
หอมหอม
ฝันไป ตาซอย
เดี๋ยวรอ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 ซอยซอยนี้ซอยนี้ได้ดีดี
มาหอมไหม
แสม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาสุดท้ายสุดท้ายเดี๋ยวปุ่น
เนอะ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 
ได้เขียน
ค่อยค่อยค่อย
ได้จ้ะ
มาเนี่ย
อันนี้เครื่องน้อยอยู่น่ะ เดี๋ยวรอพี่รอซ้ายซ้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวไอ้เคก่อน
ผมมีอะไร
รอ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 
อะไร สอน ได้สัก กินสองชิ้นแหละ
หอมนะ
หอมกาดเขียวหอมข้าวตา
เดี๋ยวผมเป็นมือเลยเหรอ เดี๋ยวเรา
รอบหนึ่ง
วงอ่ะ
เอาเอาเครื่องเครื่องน้อยเครื่องน้อยเครื่องน้อย
เดี๋ยว
แห้งพริกเนอะ ไปแห้งพริกเนอะ เดี๋ยวมือเขาห้ามฮ้อนเลยก่อน
ไอ้ไง
มีจิ้มเหรอมีจิ้มเหรอ มันแห้ง
ปลาวาดปลาวาดซอยโคบ
เป็นไงเจ๊
ก่อน
ที่ผม
ปลาวาดซอยโคบซอยกาวซอยสามซอยสี่
โอ้เดี๋ยวไป
ลืมซุกอีกแบบ
เคยจ้ะเครื่องเทศได้เหรอ เครื่องเทศเติมเหรอ เดี๋ยวผมใส่ชูรสกิโลนะใช่ป่ะ
โอ้
โอเคโอเคเกี่ยวเสียงปลา
เดี๋ยวนี้จับหน่อยจับจับจับหน่อย
น้ำตาไหลนะถอนมาเดี๋ยวเนี่ย
เกี่ยวหอมนี่
ไอ้พี่จับบ่จิ้มอ่ะ
อันนี้ต้นฉบับมา
ปล่อยจิ้มมัน
ครับจิ้มกำ
จิ้มมันนี่โห ก็เป็นไง
ต้นฉบับก็
เอี้ยเจ้าเอี้ยเจ้าเนี่ยเอี้ย เจ้าเนี่ยเอี้ย
ต้นฉบับนี่ต้นฉบับ
เออไอ้คนละกัน ตะกี้เผ็ดเกินอ่ะ
เจ้าเนี่ยเจ้าเนี่ย
ไม่ได้เกมหน่อย
ต้นฉบับอ่ะเพื่อคนมากินเผ็ด
ให้ได้เกมหน่อยได้ก่อน
ฮะ
เกมหน่อยอ่ะ
ให้เกี่ยวกับเดียวกันโอ้มักเกี่ยวลูกไตอยู่
เอาไก่มาเข้าห้องน้ำ ได้ที่ไหน
เฉลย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 
เพื่อคนกินเผ็ดเลยนะไม่ต้องใส่พริกนะเพื่อไม่อย่างคนเฒ่าแก่
เดี๋ยวคนเฒ่ามันจะแจก
ร้อนนะ
หมอกไปเมื่อ
เฮ้ยเลยเฮ้ยเลย
เอาเอาช่องมาเลยตักเลย
มากไผ่มากแบบเออเนาะไผ่มากเผ็ด
จุ๊บ
โอเค มันจะมีที่ ไผ่มากเผ็ดกับแห้งพริกคนเดียว
เลือดเลือดใส่หน่อยนะ
แห้งมันแน่ใจกา เจ้าใจวอยาพยาไปสู้กับ
จางจางหรือว่า
คนร้อยเอ็ดเจ็ดอย่างถูกเลย
ปิ้นปิ้นกำลังแห้งเกี้ยกำลังแห้งเกี้ย
โอ้
มักนี่ครับพี่หู
อันนี้หัวมันแล้ว
โอ้โหมาแล้ว สุดยอดเหรอ
ได้อยู่
โอเค
ใส่เหรอ หอมใส่เหรอ หอมนี่ดีต่อสุขภาพนะ
ใส่เลยใส่เลย
ฮะหมด
หมดเลยหมดเลยใส่ไปเออนั่นพอละนั่นน่ะเออละ
นี่หมดพอแล้ว
น้ำอะไรน้ำ
ว้าว
น้ำต้ม
ส้าดึก
กำลังร้อนอยู่
น้ำเลย
ส้าดึก
น้ำจางน้ำจางน้ำ
ใจกินน้ำซุป
นะ
ลองเย็นทำกินไม่ซุป
น้ำซุปอ่ะน้ำซุปอ่ะ
น้ำซุปน้ำซุปใจเย็น
โอ้ว่าได้ว่าได้ ไหนมันเนี่ย
โอ้
โอ้ยอ่ะ
โอ้ใส่แล้วใส่แล้ว
โอ้ ร้อนเดี๋ยวลมเย็นก่อน
นี่อะไรอ่ะ
อินดูคนยำอ่ะโอ้มันเย็นมันเย็นแล้วผมลวกมือเนี่ยพี่ก้อนหนังมือลุกมา
โอ้ยเนี่ย
นี่กับซอยเนี่ยเฮ้ย
ไฟมัน
มาเลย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 
อันเนี้ยมันถามไม่พอได้ตอนไหนแต่เจ้าคนเข้าจะช่วยเจ้าอ่ะมัน
จริงๆนะ
เรื่อง
มันล้ำแล้วนะหัวไม่ได้แล้วเลยน่ะ
โอ้โห
เฮ็ดได้ละเกมได้ละ
ครับ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
โอ้โหเนี่ยก็ลองจิ้ม
ไปไหน
มันแซ่บแล้ว
ไปไหน โอ้จะไปหันนะ ที่รถอ่ะ นี่นะ
ที่เอาตัวเพียใส่
ใส่ครับใส่
ห้าสิบบาทใส่ไปเลย
รู้สึกว่า
ไอ้สปะ
แนว